Ukāsa accayo no bhante accagamā yathābāle yathāmūḷhe yathāakusale ye mayaṃ karamhā evaṃ bhante accayo no paṭiggaṇhatha āyatiṃ saṃvareyyāma. Imaṃ saccavācaṃ micchādiṭṭhi adhiṭṭhānaṃ paccudārāmi. Dutiyampi imaṃ saccavācaṃ micchādiṭṭhi adhiṭṭhānaṃ paccudārāmi. Tatiyampi imaṃ saccavācaṃ micchādiṭṭhi adhiṭṭhānaṃ paccudārāmi. นะถอน โมถอน พุทถอน ทาถอน ยะถอน ต้องคำสาปให้ม้วยมร ถอนด้วย นะโมพุทธายะ ยะทาพุทโมนะ นะศูนย์ โมศูนย์ พุทศูนย์ ทาศูนย์ ยะศูนย์ ต้องคำสาปทั้งมูล สูญด้วย นะโมพุทธายะ ยะทาพุทโมนะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, ukāsa dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, ukāsa khamāmi bhante. หากข้าพระพุทธเจ้าได้เคยประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินต่อพระรัตนตรัย อันมีพระพุทธเจ้าทุกๆ พระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆ พระองค์ พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ในชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ด้วยทางกายหรือวาจาก็ดี และด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ดี รู้เท่าไม่ถึงการก็ดี ขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆ พระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆ พระองค์ พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย และผู้มีพระคุณทุกท่านได้โปรดอดโทษให้แก่ข้าพระพุทธเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตราบเข้าสู่พระนิพพานด้วยเทอญ Kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ sañcicca kammaṃ asañcicca kammaṃ khamantu me, ahosikammaṃ bhavantu me. ใดๆ ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงโปรดยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดๆ ที่ใครๆ ทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมทั้งสิ้น ยกถวายให้พระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรมีกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัวตลอดจนวงศาคณาญาติผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอได้มีความสุขสวัสดีมีชัย เสนียดจัญไร และอุปวัตอันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบไปโดยธรรมแล้ว ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จเทอญ